สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูหุ้นปันผลสูงครับ อันนี้ก็ไป search เจอมานะ 17.44% ต่อปี yield นะครับ ก็ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะ เพราะว่าเราแค่เจอแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ มาดูว่ามันคืออะไรหน้าตาเป็นอย่างไรนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับ ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์นะฮะมูลค่าตามตลาดเนี่ยอยู่ที่ 9,000 ล้านนะครับ 9,029 ล้าน อัตราผลตอบแทนดูตรงนี้นะที่บอกว่า 17.44 นะครับนี่เป็นข้อมูลวันที่ 1 กันยายนนะครับ เงินปันผลล่าสุดต่อหุ้นนะ 1.55 บาทต่อหุ้น แล้วก็ XD ไปเมื่อ 20 มีนา 66 นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลวันที่ 1 กันยานะ ทีนี้ผลประกอบการที่สำคัญนะครับ รายได้รวมนะตัวนี้นะครับ โชว์อยู่ที่ 12,968 ล้านนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,400 ล้าน แล้วก็อัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 17.92% เนาะอันนี้ก็เป็นกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 2.71 บาทนะครับ แต่ว่าผลอันนี้มันเป็นผลแบบหยาบๆนะ ทุกคนต้องบอกว่าต้องไปอ่านงบการเงินดีๆอีกครั้งหนึ่งเนาะพวกหนี้สิน พวกทรัพย์สิน พวกรายได้มาจากทางไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะแล้วก็ข้อมูลชุดนี้นะครับ เป็นข้อมูลงบ 6 เดือนจากวันที่ 30 มิถุนา 66 นะครับก็เป็นงบทุกๆ 6 เดือนนั่นเอง ตัวนี้นะครับมาดูสิทธิประโยชน์นะครับ การจ่ายปันผลนะ เท่าที่ดูนะครับ ก็จ่ายต่อเนื่องตั้งแต่61 นะครับ ปี 61 62 63 64 65 66 ก็เฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 2 ครั้งนะครับ ปีละ 2 ครั้ง ปี 61 เนี่ยจ่ายอยู่ 2 ครั้งรวมกันผมรวมมาให้นะ อยู่ที่ 0.92 ต่อหุ้นนะครับ ปี 62 ก็อยู่ที่ 0.6 บาทนะครับสตังค์แหละ แล้วก็ปี 63 อยู่ที่ 0.45 แล้วก็ปี 64 อยู่ที่ 0.9 แล้วพอปี 65 ครับ ปรากฏว่ามันเด้งขึ้นมาเยอะมากนะครับ จ่ายอยู่ที่ 2.45 บาทต่อหุ้น แล้วพอปี 66 ที่จ่ายรวมไปแล้ว 2.65 บาทต่อหุ้นนะครับ เพื่อนๆคิดว่าปี 67 เขาจะจ่ายกี่บาทลองคอมเมนต์พูดคุยกัน อันนี้คือผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นผลประกอบการที่สูงขึ้นก็ทำให้จ่ายปันผลได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ลองคอมเมนต์คุยกันนะ ลองเดาๆกันเล่นๆ หรือว่าจะทำสถิติวิเคราะห์กันก็ได้นะครับ คอมเมนต์บอกหน่อยคิดว่าปี 67 จะจ่ายปันผลกี่บาทต่อหุ้นรวมกันนะ ลองเดาดู ทีนี้มาดูตัว ทรัพย์สินบัญชีที่สำคัญนะครับ ทรัพย์สินรวมเนี่ย 6 เดือนนะครับ มิถุนายนเนี่ยอยู่ที่ 1,614 ล้าน มีหนี้สินอยู่ที่ 4,900 นะครับอันนี้ผมก็ชอบดูตรงนี้แหละ ดูว่ามีหนี้สินอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับหนี้สินเพิ่มขึ้นนะ ถ้าในดูจากปี 62 เนี่ย 3,700 3,200 แล้วก็ 4,400 แล้วก็ 5,200 ก็ต้องไปดูว่าเขาไปทำอะไรกับหนี้สินนะครับกำไรขาดทุนจากกิจการอื่นอยู่ที่112 121 ล้านนะกำไรสุทธินะครับ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะจากปี 62 4,420 ล้านกำไรสุทธิ 420 ล้าน แล้วก็ขึ้นมาเป็นลดลงมาเป็น 290 แล้วก็ตรงเนี้ยมันมีความดิฟเยอะมากเลยนะ อยู่ๆก็จาก 290 ล้านกลายเป็น 1,575 ล้านบาท แล้วก็เด้งขึ้นมาอีกเท่าตัวอันนี้ก็แบบโหเกิดอะไรขึ้นจาก 1,500 กลายเป็น 2,960 ล้านนะครับ ส่วน 6 เดือนเนี่ยก็อยู่ที่ 1,400 ก็คิดว่าน่าจะเกิน 2,000 ล้านเหมือนเดิมนะ ถ้ารวมสิ้นปีเนาะอีก 6 เดือนจนถึงสิ้นปีนะครับกำไรต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้นมามหาศาลเลย 3 บาท 5 บาท ครึ่งปีก็อยู่ที่ 2.7 นะอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับตัวนี้ผมก็เลยไปพอดดูนะครับว่าเอ๊ะตั้งแต่ปี 2019 เนี่ยราคาหุ้นมันขึ้นลงประมาณไหนนะครับ จริงๆ ถ้าดูจากช่วงนี้ผมคิดว่าเข้าสู่ sideway นะ sideway แต่ว่ามันยังเป็นขาขึ้นในถ้าดูไทม์ไลน์สั้นๆเนาะมันยังเป็นแบบขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันเคยไปอยู่ที่ 15 บาทนะฮะแล้วมันก็ตกลงมานะครับ ต่ำที่สุดเลยอยู่ที่ประมาณ 5 บาท 15 บาทนะครับ แล้วก็ต่ำสุดเลยอยู่ที่ 5 บาท สูงที่สุดเลยนะครับตรงนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 30 บาทนะครับ เห็นไหมมันก็จะมีความแบบว่าเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลง ก็อย่างที่บอกนะครับ การลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงนะครับที่สูงนะครับ ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็สูงตามมาด้วย อันนี้ก็สำหรับการวิเคราะห์นะ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะทุกคน หรือมันจะลงมาอีกเท่าไหร่ อันนี้ก็ตอบไม่ได้ เพราะไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ มีแต่เอาสถิติจากอดีตมาใช้ในการวิเคราะห์ดูกราฟดูเทคนิคดูผลประกอบการ คือก็ต้องใช้ความรู้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราไม่ได้เชี่ยวชาญเป็นนักเล่นหุ้นมือฉมังอะไรอย่างเงี้ย เราแค่เป็นนัก DCA เขาเรียก DCA ก็คือสะสมเดือนละครั้ง ซื้อเดือนละครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พยายามมองมองส่องๆกันดู สำหรับตัวนี้คือหุ้นอะไรนะครับ เฉลยก็คือหุ้นของ Lanna Resources จำกัดมหาชนนะครับ เป็นผู้ผลิตนะครับ และจำหน่ายถ่านหินทั้งในและต่างประเทศนะถ่านหินในประเทศและนำเข้าจากเหมืองร่วมทุนนะครับ จากประเทศอินโดนีเซียเนี่ยร่วมทุนในประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็เป็นธุรกิจถ่านหินในต่างประเทศด้วยนะครับ เข้าไป ในอินโดนีเซียเนาะแล้วก็เข้ามาจำหน่ายในแถบภูมิภาคเอเชียนะครับ Lanna Resources ทีนี้เขาบอกว่าอยากรู้ว่าบริษัทไหนดีไม่ดีนะครับ ก็ต้องไปสืบจากพนักงานใช่ไหมเขาก็จะมีเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า UCHRC เนาะผมก็ลองไปสืบดูว่าพนักงานเขา พูดถึงหรือว่ารีวิวตัวบริษัทเป็นยังไงนะครับ ได้ 5 คะแนนเลยนะ ชีวิตดี 5 นะ งานดี 3.7 เงินดี 4.5 สังคมดี 4.0 นะครับ เรื่องการลาพักร้อนลาง่ายคุณภาพ 5-5 นะครับทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน อัตราขึ้นเงินเดือนอยู่ที่ 2%นะครับ โบนัส 3 เดือนขึ้นไป โอ้ไม่น้อยนะเนี่ย เยอะมากนะครับ สวัสดิการเขาให้เต็ม 5 งานท้าทายอาจจะ 3 ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นงาน routine อาจจะไม่ได้แบบว่ามีงานที่ต้องไปหาธุรกิจ business ใหม่ๆนะครับ โอกาสสร้างผลงาน 4.5 แสดงว่ามีเวทีให้ พนักงานได้เล่นเยอะพอสมควรนะ ส่งเสริมความเป็นมืออาชีพ 5 แล้วก็ระบบการจัดการทันสมัยเขาให้ 3 นะครับ แสดงว่าอาจจะแบบ มีการใช้เทคโนโลยีใหม่บ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังมีส่วนผสมของความใหม่ๆเก่าๆไม่ใช่ traditional ไม่ใช่เก่านะ มันก็อาจจะมีงาน paper บ้างงานใช้ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยบ้างนะครับ แต่สังคมในบริษัทดีการเมืองมากที่สุด อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะว่าการเมืองเนี่ยไอ้มากที่สุดเนี่ยคือมันดีหรือไม่ดีเขาอาจจะดีก็ได้นะเป็นตัวสีฟ้าแต่จริงๆผมคิดว่าการเมืองมันควรจะต้องน้อยนะการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานดีหัวหน้าดี ก็อันนี้เป็นข้อมูลจาก 23 มิถุนายน 2023 นะครับ ก็ถือว่าดูภาพรวมก็เป็นบริษัทที่น่าร่วมงานด้วย ก็ดูดีนะครับ อาจจะแบบบริษัทที่มีธรรมาภิบาลนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ ของบริษัทนี้ก็จะมีปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดนะครับ ถือหุ้นใหญ่ 44.99% ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงสูงนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะมีบุคคลธรรมดาถือหุ้นด้วยนะครับ คุณทวีฉัตรจุรางกูลนะครับ ถืออยู่ 5% 5.96% หรือประมาณ 31 ล้านหุ้นเอ้ยน่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมนักลงทุนถึงมาลงทุนกับบริษัทนี้ แล้วก็เริ่มไปสืบเพิ่มนะครับว่าคุณทวีฉัตรจุรางกูลคือใครนะครับ เขาคือผู้ถือหุ้นใหญ่ของนิคมนวนคร เศรษฐีหุ้นหมื่นล้านนะครับ ก็มีความสัมพันธ์ กับบริษัทนวนครจำกัดมหาชนนะที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมฮะที่มีบริษัทเป็นทำโรงงานทำอะไรต่างๆเงี้ยแล้วก็มีอุตสาหกรรมในนิคมต่างๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก Brand Insight นะ เดี๋ยวใส่ reference เอาไว้ให้ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไปเจอมาก็เอามาหาสู่มาเล่ากันฟังนะครับ ว่าเอ้ยมันมีหุ้นที่จ่ายปันผลได้สูงถึงขนาดนี้เลยนะครับ ส่วนอนาคตไม่รู้นะ เพราะสถิติจากและการดำเนินงานในปัจจุบันไม่สามารถบ่งชี้ความสำเร็จในอนาคตได้ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ อยากดูหุ้นตัวไหนลองพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับคอมเมนต์ก็วันนี้ขอ 2 อันแล้วกัน 1 คิดว่าปีหน้าจะจ่ายปันผลกี่บาท รวมนะ รวม แล้วก็อยากดูหุ้นอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย